หงส์ส่งแมวมองซุ่มดูฟอร์มซิงโก้หลังกาลาตาสลายเสริมแนวรับตลาดมกราคมนะ เอาละยังไงเมื่อลิเวอร์พูลวางแผนสำรองลิสต์7กุนซือเป้าหมายหากว่ามีการปลดอาเน่พ้นตำแหน่งจริง เอาละยังไงนาโปลีพร้อมยืมเคียซ่าเสริมแนวรุกมกราคมนี้ เอาละยังไงน้องนิกป้องเวียดเชื่อปรับตัวกับพรีเมียร์ลีกได้ดีกว่าตนอย่างแน่นอน
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้นะของทางฝั่งลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวว่าส่งทีมแมวมองไปจับตาฟอร์มของวิลฟริดซิงโก้กองหลังสารพัดประโยชน์ของกาลาตาสลายหลังปัญหาการบาดเจ็บของแนวรับนั้นเริ่มสร้างความกังวลใจให้กับอาร์เน่ สล็อตช่วงต้นฤดูกาลแม้ว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลจะทุ่มเงินมากกว่า 450 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ว่าแนวรับของทีมยังคงมีปัญหาโดยเจเรมี่ฟิมปงและก็โจวานนี่ เบรโอนี่สองแข้งหน้าใหม่ต่างก็เจ็บยาวโดยเฉพาะรายหลังที่ต้องพักหลังจากที่เอ็นหัวเข่าฉีกส่งผลให้ทีมต้องเร่งมองหาทางเสริมแผงหลังในตลาดมกราคมล่าสุดทางซาบาสื่อจากตุรกีรายงานข่าวบอกว่าลิเวอร์พูลนั้นส่งทีมแมวมองเข้าชมเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่กาลาตาสลายเปิดบ้านถล่มอาแจ็กไป 3-0 เมื่อสัปดาห์ก่อนเพื่อดูฟอร์มของซิงโก้โดยมีทั้งนักของฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็อาร์เซนอลที่ให้ความสนใจอยู่เช่นเดียวกันแมวมองของหงส์แดงลิเวอร์พูลประทับใจผลงานของดารับในวัย 24 ปีรายนี้เป็นอย่างมากและก็เตรียมที่จะเดินทางไปดูฟอร์มเพิ่มเติมในเกมยุโรปนัดต่อไปกับอูนิโอนแซงชิรัวและโมนาโกต้นสังกัดเก่าของเจ้าตัวซึ่งเพิ่งจะปล่อยให้เขาให้กาลาตาสลายเนี่ยเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยค่าตัว 30 ล้านยูโรโดยมีค่าฉีกสัญญาสูงถึง 60 ล้านยูโรสำหรับซิงโก้ทีมชาติไอวอรี่โคสต์เป็นกองหลังที่เล่นในทั้งแบ็คขวาและก็เซนเตอร์ฮาฟมีสไตล์คล้ายกับโจโกเมชของลิเวอร์พูลด้วยความเร็วความแข็งแกร่งและความสามารถในการเล่นบอลกับพื้นได้ดีผลงานในเกมกับลิเวอร์พูลเมื่อ 6 สัปดาห์ก่อนเจ้าตัวนั้นโดดเด่นด้วยการชนะดวลกันถึง 8 ครั้งทำไป 3 แท็กเกิล 4 เคลียร์และก็ 2 อินเตอร์เซปส่วนการเกมที่ถล่มอาแจ็กไป 3-0 เขาทำได้อีก 7 นัดนะฮะในการดวลชนะ 3 แท็กเกิล 3 อินเตอร์เซปผ่านบอลสำเร็จ 92% โดยศักยภาพและก็ความยืดหยุ่นตำแหน่งของซิงโก้ทำให้เขากลายเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจของลิเวอร์พูลโดยเฉพาะเมื่อแนวรับของทีมเริ่มขาดความสมดุลจากอาการบาดเจ็บหลายรายซึ่งหากว่าฟอร์มดีต่อเนื่องในเวทียุโรปค่าตัวของเจ้าตัวอาจจะพุ่งขึ้นสูงในช่วงตลาดหน้าหนาวในครั้งนี้ก็เป็นได้ อะไรไงเดลี่เมลเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลแม้ว่ายังคงหนุนหลังอาร์เน่ สล็อตเต็มร้อยแต่ว่าเตรียมแผนในการเสริมความเสี่ยงไว้แล้วพร้อมกับ list 7กุนซือเป้าหมายหากว่าต้องเปลี่ยนผู้นำทีมหลังผลงานในพรีเมียร์ลีกออกสตาร์ทซีซั่น 2025 ย่ำแย่เก็บเพียงแค่ 18 แต้มจากทั้งหมด 11 นัด โดยทางด้านของทางฝั่งวรุอิสติลนักข่าวของเดลี่เมลเปิดเผยว่าบอร์ดสโมสรหงแดงจะคงไว้วางใจสล็อต 100% แต่หากว่าเกิดกรณีที่ถึงเวลาต้องปลดกุนซือดัชก็เตรียมแผนรองรับไว้แล้วโดยมีรายชื่อ 7 กุนซือที่เล็งอยู่ดังต่อไปนี้คนแรกก็จะเป็นโรเบโต เดชาบี้จากโอลิมปิกมาร์เซย์ เซบาสเตียน เฮาเนสจากสตุตการ์ด มิเชล จิโรนา เฮอร์เดสโต บาเบเดจากแอตเลติกบิลเบา รูซานโน สปาเรติจากจูเวนตุส โอลิเวอร์ กราสเนอร์จากคริสตัลพาเลซและก็แอนโทนี อิราโอราจากทางด้านของฝั่งบรมัต นาโปลีตกเป็นข่าวเตรียมที่จะเดินหน้าในการเจรจากับลิเวอร์พูลเพื่อจะคว้าตัวเฟเดริโก เคียซาปีกทีมชาติอิตาลีกลับมาค้าแข้งในเซเรียอากันอีกครั้งด้วยสัญญายืมตัวในช่วงตลาดเดือนมกราคมหลังอันโตนิโอ คอนเต้กุนซือของทีมต้องการเพิ่มทางเลือกในเกมรุกเพื่อจะแก้ปัญหาฟอร์มตกในฤดูกาลนี้โดยการรายงานจากสื่ออิตาเลียนคาริเอเวเรเดมอร์ซอนสกิโอโนระบุได้ว่าเคียซาถูกคอนเต้ระบุชื่อเป็นเป้าหมายสำคัญสำหรับการเสริมทัพรอบนี้โดยท่านประธานสโมสรออเรลิโอ เดลอเรนติสได้เตรียมงบประมาณไว้อยู่ที่ประมาณราว 50 ล้านยูโรเพื่อจะให้คอนเต้นำไปใช้แก้ไขทีมในตลาดหน้าหนาวแข้งในวัย 28 ปีรายนี้ย้ายจากจูเวนตุสไปร่วมทีมลิเวอร์พูลเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ว่ายังคงไม่สามารถสร้างผลงานได้ตามคาดโดยในช่วงซีซั่นนี้ลงสนามไปเพียงแค่ 12 นัดรวมเวลาแล้ว 344 นาทีทำได้ 2 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์และก็หลุดจากแผน หลักของทีมในถิ่นแอนฟิลด์ด้วยสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนในอังกฤษบวกกับความต้องการในการกลับมาเรียกฟอร์มเก่งเพื่อโอกาสในการติดทีมชาติอิตาลีกันอีกครั้ง ทำให้เคียซ่าเนี่ยเปิดทางสำหรับการย้ายกลับเซเรียอาในช่วงเดือนมกราคมขณะที่ลิเวอร์พูลเองก็พร้อมพิจารณาข้อเสนอปล่อยยืมหากว่าเงื่อนไขทางการเงินเหมาะสมจากการรายงานข่าวเพิ่มเติมบอกว่านาโปลีเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอแบบยืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาดโดยหวังจะให้การมาของเคียซ่าช่วยเติมมิติในเกมรุกหลังจากที่ทีมต้องเจอกับข่าวร้ายเมื่อเควินเดอบรอยได้รับบาดเจ็บหนักและต้องพักยาวหลายเดือนเลยทีเดียวโดยคอนเต้เชื่อว่าการได้เคียซ่ามาร่วมงานกันอีกครั้งจะช่วยเพิ่มความดุดันในแนวรุกและก็คืนความมั่นใจให้กับทีมที่กำลังเผชิญกับแรงกดดันของผลงานที่ไม่สม่ำเสมอในลีกซึ่งเดี๋ยวนี้อาจจะเป็นหนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญของนาโปลีในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังหากว่าสามารถปิดดีลและก็ดึงปีกทีมชาติอิตาลีรายนี้กลับบ้านได้สำเร็จนะ เอาละยังไงเมื่องานนี้นิกโวเชมาดอร์ได้ออกมาปกป้องฟลอเรียนเวียตนะฮะหลังถูกตั้งคำถามเรื่องผลงานกับลิเวอร์พูลโดยบอกว่าเพลย์เมเกอร์เพื่อนร่วมชาตินั้นปรับตัวได้ดีมากเลยนะแม้ว่าตัวเลขจะไม่ได้เด่นในครั้งนี้ก็ตามที โดยเวียดเองย้ายจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเข้ามาร่วมทีมลิเวอร์พูลด้วยค่าตัวที่เรียกว่ามหาศาลทำให้เขาถูกคาดหวังอย่างมากแต่จนถึงตอนนี้แล้วดาวเตะในวัย 22 ปียังคงทำประตูและก็แอสซิสต์พรีเมียร์ลีกไม่ได้เลยอย่างไรก็ตามโบเทมบดอร์ที่ย้ายจากบุนเดสลีกามาพรีเมียร์ลีกเช่นกันซัมเมอร์ที่ผ่านมาเชื่อว่าเวียดเองนั้นจะไปได้สวยกับหงแดงลิเวอร์พูลสำหรับนักเตะทุกคนการปรับตัวมันไม่ง่ายหรอกนะแต่เขาทำได้ดีมากๆแล้วในครั้งนี้โบเทมบดอร์ได้กล่าวถ้าดูแค่ตัวเลขคุณอาจจะไม่เห็นประตูแต่ถ้าเทียบเกมของผมกับเขาเวียดมีส่วนร่วมกับเกมเยอะมากกว่าผมแค่คิดว่าเข้าพื้นที่ดีๆสัก 3-4 ครั้งรับบอลแล้วก็ยิงแต่เขาเองก็มีบทบาทกับเกมตลอดสะบัดบอลเยอะทำเกมได้ดีเลยทีเดียวในครั้งนี้ เอาละยังไงเมื่อสื่อดังแดนผู้ดีเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลเตรียมที่จะได้ตัวอาริซงเบเกอร์กลับมาเฝ้าเสากันอีกครั้งในเกมพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์หลังพ้นช่วงฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้หลังพักยาวเพราะว่าอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขาโดยเดลี่เมลสื่อดังแห่งประเทศอังกฤษรายงานข่าวบอกว่าอาริซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของลิเวอร์พูลคาดว่าจะกลับมาลงเฝ้าเสาให้กับทัพหงแดงในแมตช์พบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์หลังจบช่วงพักเบรกทีมชาติในช่วงเดือนพฤศจิกายนซึ่งนายตะวันบราซิเลียนเองนั้นไม่ได้ลงสนามให้กับต้นสังกัดอีกเลยนับตั้งแต่ที่ได้รับอาการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อหลังต้นขาจากแมตช์ที่ออกไปแพ้กาลาตาสราย 0-1 ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสเมื่อช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาจากการที่เดอะเรดขาดอาริซงเฝ้าเสาทำให้ทีมจำเป็นต้องใช้งานจอร์จี้มามาดาฟิชรีผู้รักษาประตูทีมชาติจอร์เจียลงทำหน้าที่แทนโดยในช่วงเวลานั้นลิเวอร์พูลพบกับความพ่ายแพ้ 5 จากทั้งหมด 8 แมตช์รวมทั้งเกมล่าสุดที่แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ 0-3 ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาขณะนั้นลิเวอร์พูลก็กำลังได้รับข่าวดีเพราะมีความเป็นไปได้สูงที่อาริซงจะสามารถกลับมาทำหน้าที่มือหนึ่งอีกครั้งหลังจบช่วงฟีฟ่าเดย์โดยที่น่าจะลงสนามให้กับทางทีมในเกมลีกพบกับฟอเรสต์ที่สนามแอนฟิลด์ในวันเสาร์ที่ 12 พฤศจิกายนนี้ อย่างไรก็ตามในรายของเจเรมี่ฟิมปงวิงแบ็กทีมชาติเนเธอร์แลนด์เองนั้นมีแนวโน้มที่จะต้องพักรักษาตัวต่อไปอีกประมาณราวๆ1เดือนหรือมากกว่านั้นในครั้งนี้เพิ่มเติมนะ อะไรยังไงเมื่อร็อบบี้ฟาวเลอร์อดีตกองหน้าของลิเวอร์พูลยอมรับว่าสโมสรของเขานั้นหมดลุ้นแชมป์ไปแล้วหลังจากความพ่ายแพ้ในเกมล่าสุดต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมของอาร์เน่ สล็อตแพ้เป็นเกมที่ 5 ของฤดูกาลนี้ไปแล้วหลังผ่านฤดูกาลไปเพียงแค่ 11 นัดตอนนี้ทีมมีทั้งหมด 18 แต้มตามหลังอาร์เซนอลทีมจ่าฝูง 8 แต้มซึ่งฟาวเลอร์พูดถึงการลุ้นแชมป์ของทีมเก่าบอกว่าผมเป็นคนที่มองโลกตามความเป็นจริงเมื่อพูดถึงฟุตบอลนะผู้จัดการทีมจะออกมาพูดในสิ่งที่ควรจะพูดทั้งหมด อย่าเข้าใจผิด คุณพูดไม่ได้ ไม่ได้หมายความว่าคุณยอมแพ้ เพราะนั่นยังคงดูแย่มากเลยนะ เมื่อมองจากภายนอก แต่ว่าคุณคงต้องมองโลกตามความเป็นจริงบ้าง เพราะว่าประวัติศาสตร์บอกคุณไว้ว่ามีเพียงแค่ไม่กี่ทีมเท่านั้น ที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในครั้งนี้ได้ จากการพ่ายแพ้ไป 6-7 นัด มันจะเป็นเรื่องยากสำหรับมาลิเวอร์พูลถ้าหากว่าลิเวอร์พูลต้องการเป็นแชมป์ลีกในตอนนี้ พวกเขาจะต้องชนะเกมที่เหลือทุกนัด พวกเขาไม่สามารถจะปล่อยหลุดมือเสมอได้ พวกเขาต้องชนะทั้งหมดในครั้งนี้เลยก็ว่าได้นั่นเองนะ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันครับ